หลังนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับทำการลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม ความลึก หก เมตรเลยนะ ก็ต้องบอกว่าความยาวของเสาเข็มเนี่ยสูงเท่ากับตัวบ้านเลยก็คือ หก เมตรนะครับ ซึ่งโครงสร้างของหลังนี้นะครับเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพิเศษกว่าหลังอื่นก็คือ หลังคาหลังนี้เป็นหลังคา สอง สเต็ป สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านปันธิยา แพรกษา สมุทรปราการ หลังนี้เลย หลังนี้นะครับเป็นอารมณ์เหมือนบ้านแฝดนะคุณก็คือเป็นบ้านที่นะครับตัวบ้านไม่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ แต่ผมว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งจะจะต้องติดกันแน่นอนนะครับ แต่ลักษณะของตัวบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างโมเดิร์นนะด้วยโครงการปันธิยาเนี่ยที่เขามีมานานแล้วนะครับ แต่ตอนแต่ตอนนี้นะครับโซนนี้เพิ่งสร้างใหม่นะครับ ในของโซนนี้ก็บ้านค่อนข้างทันสมัยนะ ด้วยรูปลักษณ์นะครับให้อารมณ์นะครับเหมือนเป็นไม้นะครับ อารมณ์แบบสีน้ำตาลนะครับผสมกับสีขาวเนาะออกจะเป็นแบบมูจิสักทีเดียวก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าก็มีความเป็นไทยๆอยู่นะครับ บ้านหลังนี้นะครับทำการเปลี่ยนหน้าต่างนะด้วยเป็นหน้าต่างจากอลูมิเนียมเนี่ยก็เป็นบานไม้นะครับ เป็นเฟี้ยมไม้เป็นหน้าเป็นหน้าต่างที่เป็นไม้นะครับ และหลังบ้านนะครับ พิเศษก็คือนะครับเป็นการต่อเติมห้องซักผ้า ห้องซักรีด หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า laundry room นะครับ การต่อเติมห้อง laundry room เนี่ยก็คือสามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะครับ เมื่อซักเสร็จตากตรงนั้นได้เลยนะครับ เรามีอิฐช่องลมด้วยสวยงามจริงๆนะครับ ดีไซน์แบบเรียบหรูนะครับ ดูแบบโมเดิร์นนะครับ ไม่ดูโบราณ เป็นยังไงพาไปดูกันดีกว่าตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณตัวบ้านนะ ซึ่งตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับ ตอนนี้ก็โรงจอดรถเนี่ยกระเบื้องที่เขาปูเนี่ยนะครับ ก็จะอารมณ์แบบคล้ายๆลายไทยนะครับ ให้ feeling แบบไทยๆเลยคุณดูได้นะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ก็ผมบอกตรงว่าบ้านทันสมัยแต่อารมณ์เหมือนกับไทยๆนะครับ ด้วยหน้าต่างนะครับที่เป็นหน้าบานไม้นะครับ สีไม้เลย ตรงนี้เป็นกระจกนะครับ การจับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร จับจบเนี่ยก็คือตามเหลี่ยมตามมุมเนี่ยนะครับ อารมณ์แบบให้เหมือนกับลายไทยนะครับ และตรงนี้หน้าต่างท่านเจ้าของบ้านก็ซื้อมาเช่นเดียวกันนะครับ เอามาให้เราติดตั้งก็คือจะไม่เอาเป็นบานอลูมิเนียม จะเป็นหน้าต่างที่นะครับผลิตจากไม้จริงๆนะครับ ก็จะติดที่มุมนี้นะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องออกกำลังกายนะครับ ต้องบอกว่าเป็นห้องออกกำลังกายแบบมินิละกันนะครับ ซึ่งท่านเจ้าของบ้านนะครับ น่าจะ วางพวก treadmill นะครับหรือเขาเรียกว่าลู่วิ่งนะตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเป็นอีกจอยหนึ่งที่ต่อออกมาจากห้อง laundry room นะครับด้านบนนะครับเราเก็บงานด้วยครอบของเมทัลชีทนะครับมีเชิงชายซ้อนกันสองชั้นจบงานด้วยฝ้านะครับสวยงามจริงนะครับตรงนี้เราจับ วงกบแล้วนะครับวงกบก็คือเป็นวงกบไม้จริงเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาหน้าต่างไม้จริงมาติดนะครับตรงนี้ก็เมื่อจบงานผมว่าสวยให้อารมณ์แบบไทยๆเลยย้อนยุคนิดนึงนะครับผมคิดว่านะครับหลังนี้นะครับมีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับต้องบอกว่าเป็นคลาสสิกไทยเลยนะครับก็คือให้ feeling แบบย้อนสมัยนิดนึงนะครับอ่ะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งห้องละกันตรงนี้จะเป็นประตูเพื่อที่จะออกไปห้อง laundry room คุณเห็นไหมนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับคุณสามารถเข้าได้ผ่านตัวบ้านนะเดี๋ยวผมจะเดินผ่านไปที่กลางตัวบ้านและจะพาไปดูห้องซักผ้าห้อง laundry room เป็นยังไงตามผมมาครับ เหล็กดัดนะครับโอ้โหอันนี้ชอบจริงนะครับลายนี้ก็ให้รูปลักษณ์ที่อารมณ์แบบคลาสสิกเหมือนกันนะครับมีการจับโค้งนะครับตรงนี้ดัดโค้งนะตรงนี้ทำยากหน่อยนะครับแล้วก็เป็นการจบมุมผมว่าเหล็กดัดลายนี้ก็ดูคลาสสิกนะครับ นะครับลองดูจากมุมนี้ได้นะครับ นะครับคลาสสิกจริงนะครับและเมื่อสักครู่ใครเห็นจากหน้าบ้านมาก็จะเห็นเหล็กดัดที่เขาติดบนชั้นสองนะครับก็เป็นลายเดียวกันนะครับให้อารมณ์แบบคลาสสิกลายแบบนี้นะครับเราก็รับทำนะ อ่ะด้านหลังผมนะครับเดินออกมาเลยตรงนี้เป็นห้อง laundry room นะครับสวยงามจริงๆนะในส่วนของตรงนี้นะครับทางด้านหลังของผมเลยนะครับและก็ตรงอิฐนะครับเป็นอิฐช่องลมนะตรงนี้เป็นอิฐช่องลมที่ลายแบบคลาสสิกมากๆเลยนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละ step ละกันสำหรับหลังนี้นะครับหลังนี้นะครับเรามาฟังตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ใกล้จะจบงานแล้วเหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับหลังนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับทำการลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมความลึกหกเมตรเลยนะก็ต้องบอกว่าความยาวของเสาเข็มเนี่ยสูงเท่ากับตัวบ้านเลยก็คือหกเมตรนะครับตรงนี้ลงทั้งหมดสามสิบต้นลงลักษณะเป็นปูพรมนะครับจากนั้นเราทำการตัดหัวเข็มปรับหน้าดินให้เท่ากันนะและก็วางเหล็กพื้นเป็นสองชั้นนะครับเทคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแต่ก่อนจะเทคอนกรีตนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปหลายๆคนแล้วว่าเราต้องวางระบบน้ำต่างๆนะเอาไว้ใต้พื้นนะครับซึ่งระบบน้ำต่างๆเนี่ยจะประกอบด้วยเครื่องซักผ้านะครับฝาต่างๆในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในครั้งต่อไปนะครับทีนี้เมื่อเราวางระบบน้ำเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็คือการเทพื้นเนาะพอเราเทพื้นนะครับเราทำการปรับระดับพื้นให้เท่ากันนะครับจากนั้นเราทำการขึ้นโครงสร้างนะซึ่งโครงสร้างของหลังนี้นะครับเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพิเศษกว่าหลังอื่นก็คือหลังคาหลังนี้เป็นหลังคาสอง step ต้องบอกว่าเป็น step เดียวแต่ว่าเป็นสอง เขาเรียกว่าอะไรสองแบบนะครับซึ่งมีแบบทึบแสงกับแบบโปร่งแสงนะครับด้านตรงนี้นะครับผมทำเป็นฝ้าฉาบเรียบสวยงามเลยเป็นเสมือนหนึ่งในตัวบ้านเลยนะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบเงาสวยเลยติดไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สวยงามนะครับและด้านตรงนี้เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสครับคุณ เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสเราวิ่งเหล็กแปรคู่นะนะครับให้อารมณ์แบบดิบๆ loft ๆหน่อยนะครับแล้วก็มุมฝ้าตรงนี้นะครับเราจบนะครับด้วยเป็นทำเป็นกล่องนะครับทำเป็นฉากนะครับสวยงามนะครับซึ่งหลังคาตรงที่เป็นฝ้าตรงนี้เราใช้เป็นแผ่นทึบแสงนะครับและต่อออกมาเราประกบกันอย่างนี้นะครับตรงนี้เราใช้เป็นแผ่นโปร่งแสงนะครับซึ่งตรงนี้จะให้ทั้งหมดสองอารมณ์นะความคลาสสิกของหลังนี้ก็คือนะครับคุณจะได้แสงตอนกลางวันนะคุณไม่เปิดไฟนะตอนนี้ก็จะสว่างอยู่ดีนะครับเพราะตรงนี้เป็นแผ่นใสยาวไปเลยนะครับทีนี้มีบางท่านถามว่าแล้วร้อนไหมนะครับถ้าร้อนคุณก็ขยับมาอยู่ตรงนี้ปั๊บหลบแดดนิดนึงนะครับตรงนี้คนละ feeling กันเลยนะครับตรงนี้ก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ทีนี้มีบางคนถามว่าแล้วแบบนี้ล่ะมันจะระบายอากาศไหมคุณมาดูซ้ายมือผมนี่ตลอดแนวเลยนี่อันนี้คืออิฐบล็อกนะครับช่องลมนะครับแบบนี้มีหลายลวดลายมีหลายแบบให้เลือกนะครับซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปในการติดตั้งนะ จะต้องเป็นช่างมืออาชีพนะครับในการติดตั้งเพราะว่าตรงนี้นะครับเมื่อเอามาเรียงกันแล้วเนี่ยจะให้ได้ฉากสวยงามแบบนี้จะทำค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยตัวอิฐนะครับที่เขาทำมาเป็นบล็อกเนี่ยบางอันมันมีมันไม่ค่อยได้ระดับนะครับดังนั้นเราเอามาปรับเอามาแต่งเอาตอนนี้สวยงามเลยนะครับมีการจบกลางด้วยคุณมาดูนี่ เห็นไหมจบกลาง เซาะร่องสวยงามตอนนี้เหลือแต่เก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดด้วยสีขาวเราจะทาสีเป็นสีภายนอกนะครับเพราะว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะโดนน้ำฝนได้นะครับและสีภายนอกตรงนี้เราใช้เป็นสีขาวนะครับเป็นสีชีวันอย่างดีเลยนะครับสวยงามแน่นอนนะครับตรงนี้คุณจะสังเกตตรงนี้เป็นลายกระเบื้องนะเนื่องจากตรงนี้เป็นเสานะครับเราจะต้องตั้งเสาตรงนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับอิฐบล็อกตรงนี้อิฐช่องลมตรงนี้จึงไม่สามารถนะครับชนต่อกันได้เราเลยจบด้วยการปูกระเบื้องขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความกลมกลืนนะครับและในส่วนของอื่นๆตรงนี้อิฐช่องลมตรงนี้สามารถรับน้ำหนักของโครงสร้างได้นะครับไม่ต้องห่วงแข็งแรงนะครับคุณจะเห็นว่ามันโป่งๆแบบนี้นะครับมันมีคล้ายๆแกนกลางเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับดังนั้นมีความแข็งแรงแน่นอนผมการันตีเลยนี่เพิ่งทาสีเลอะอีกแล้วเรา <laughs> โอเคทีนี้ตรงนี้นะครับอากาศจะถ่ายเทตรงนี้ผมยืนตรงนี้ผมไม่อึดอัดเลยผมรู้สึกว่าผมหายใจโล่งโปร่งมากๆเลยนะครับจะทำตลอดแนวเลยนะครับตลอดแนว laundry room เลยนะครับส่วนของตรงนี้นะครับผมบอกให้เลยว่าเหมาะกับการทำเป็นห้องซักรีดจริงๆนะครับแล้วก็เหมาะกับการเป็นห้องตากผ้าในตัวได้ด้วยคุณคุณวางเครื่องซักผ้าตรงนี้คุณฟังผมนะคุณวางเครื่องซักผ้าตรงนี้เนี่ยปลั๊กไฟเรามีให้เห็นไหมนะครับถึงสองจุดนะครับคุณเสียบได้เลยตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้ามีก๊อกน้ำมีท่อน้ำทิ้งให้เรียบร้อยนะมีบางคนถามว่าแล้วนะครับตรงนี้นะครับจะกังวลเรื่องฝนจะสาดโดนเครื่องซักผ้าไหมผมบอกให้เลยว่าไม่มีทางโดนแน่นอนนะครับเนื่องจากด้านบนเรามีหลังคาไม่ว่าจะเป็นทึบแสงหรือโปร่งแสงนะครับทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับเราเนี่ยใช้เป็นอิฐช่องลมก็จริงนะครับแต่ด้านบนนะครับเราทำการปูกระเบื้องคุณเห็นไหมตรงขอบด้านบนตลอดแนวเนี่ยทำทำการปูกระเบื้องลงมาอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อที่จะ กันน้ำฝนเนี่ยมันย้อนสาดเข้ามาโดนฝ้าฉาบเรียบพองนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าฝ้าฉาบเรียบจะพองจะบวมจะโดนน้ำนะครับเพราะว่าด้านบนตลอดแนวนะครับด้วยองศานะครับที่การปูกระเบื้องนะครับการปูกระเบื้องเนี่ยมีหน้าองศาที่ลึกกว่านะครับที่จะไปโดนฝ้าฉาบเรียบได้ดังนั้นไม่ต้องกลัวฝ้าฉาบเรียบจะเปียกฝนนะครับจะบวมน้ำนะทีนี้ในอัตราในการฝนที่จะสาดเข้ามาตรงอิฐช่องลมเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามีน้อยนะครับเนื่องจากรั้วของเรากับรั้วเพื่อนบ้านกับตัวบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยมีระยะห่างกันแค่สองเมตรห่างกันสองเมตรแบบนี้นะครับและด้วยความสูงของตัวบ้านของเพื่อนบ้านก็ประมาณหกเมตรนะครับและตัวบ้านเราก็หกเมตรนะครับองศาที่ฝนจะสาดลงมานะครับจะโดนชั้นสองก่อนถึงจะโดนชั้นล่างที่ต่อเติมดังนั้นโอกาสที่ฝนจะโดนมาสาดเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับดังนั้นตรงนี้เต็มที่ก็เปียกนะครับยื่นออกมาจากผนังเนี่ยไม่เกินสี่สิบเซนติเมตรนะครับเป็นแค่ละอองฝนดังนั้นจะไม่ถึงเครื่องซักผ้าอย่างแน่นอนนะครับอันนี้พอเข้าใจผมนะทีนี้ในฟังก์ชันในการใช้งานตรงนี้นะครับเมื่อเราวางเครื่องซักผ้าแล้วเครื่องอบผ้าแล้วมีปั๊มน้ำมีแท้งน้ำแล้วนะครับเมื่อคุณซักเสร็จแล้วคุณเอามาตากตรงนี้ได้เลย ตรงนี้แสงจะส่องผ่านผ้าจะจะส่องผ่านแผ่นหลังคานะนะครับจะทำให้ผ้าคุณแห้งนะครับและไม่อับชื้นที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหมนะครับแสงแดดเนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคต่างๆเนาะและเมื่อมีแผ่นไฟเบอร์กลาสเป็นแผ่นขุ่นแบบนี้นะครับจะไม่ทำให้แสง ยู วี เนี่ยโดนตรงๆกับเนื้อผ้าของคุณนะครับอย่างผมนะผมจะไม่ไปตากผ้ากลางแจ้งแน่นอนนะครับเพราะว่าสีเสื้อผ้าเนี่ยมันจะซีดเร็วนะครับเดี๋ยวนี้เสื้อตัวหนึ่งนะแพงมากเลยหลักร้อยหลักพันนะยิ่งแบรนด์เนมยิ่งตัวเป็นหมื่นนะดังนั้นในการที่จะตากเสื้อผ้านะครับให้โดนแสง ยู วี เต็มๆเนี่ยเขาไม่นิยมกันนะครับส่วนมากก็ใช้เครื่องอบนะครับแต่การใช้เครื่องอบมากๆก็ใช่ว่าจะดีนะดังนั้นตากแบบนี้ผมว่า work กว่านะครับมีหลังคาช่วยกรองแสงนะครับแล้วก็มีอากาศถ่ายเทตรงนี้นะครับ work มากๆผมแนะนำแล้วกันนะในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อคุณตากผ้าเสร็จแล้วนะครับคุณอยากจะรีดผ้านะฮะเมื่อตากเสร็จแล้วอยากจะรีดผ้าตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่ทำเป็นห้องรีดผ้าได้นะครับแต่จุดประสงค์ของคุณเจ้าของบ้านเมื่อผมถามกับทางช่างแล้วนะครับช่างแจ้งว่าถ้าเจ้าของบ้านต้องการเอาเป็นห้องออกกำลังกายนะครับก็ทำได้เช่นกันก็ต้องเรียกว่าห้องอเนกประสงค์เลยนะครับแต่ในมุมมองผมนะผมจะทำให้สองห้องนี้เป็นห้องสำหรับรีดผ้าซักผ้านะผมว่าฟินมากๆเลยนะครับเมื่อคุณมาอยู่ห้องนี้นะคุณจะได้เปิดหน้าต่างตรงนี้รับลมแบบเต็มๆเลยนะครับทีนี้ถามว่ารับลมเต็มๆแล้วมันจะระบายไปทางไหนนะครับไม่ยากเลยนะครับอากาศเข้ามาทางนี้นะครับระบายออกทางนี้เข้าไปทางอิฐช่องลมตรงนี้นะครับโอ้โหโฟลว์มากๆอิฐช่องลมเข้าจากหลังบ้านโฟลว์เข้าไปในห้องนี้ออกไปทางด้านหน้าของตัวบ้านก็ได้เช่นกันนะดังนั้นเข้ามาในนี้นะครับเพิ่งทาสีนะครับผมแทบไม่ได้กลิ่นสีเลยเนื่องจากอากาศถ่ายเทดีมากๆนะครับ อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้ เฟกนะครับผมพูดความจริงให้ฟังด้านบนตรงนี้นะครับอย่างที่ผมเคยเรียนทราบเรามุงด้วยแผ่นเมทัลชีทนะตอนนี้เราทำเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับสวยงามดูเป็นอีกห้องหนึ่งของตัวบ้านไปเลยนะครับสวยงามเรียบหรูดูดีจริงๆเลยนะครับด้านตรงนี้ก็ลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเหมือนกันนะสำหรับห้องนี้นะทีนี้มีบางท่านถามว่าแล้วแบบนี้มันจะทรุดไหมมันจะร้าวไหมมีโอกาสนะครับพูดความจริงให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับมีโอกาสร้าวทีนี้ถามว่าร้าวตรงไหนแล้วมีมันมีรอยแยกตรงไหนตามมาทางนี้ครับรอยแยกจุดที่หนึ่งนะครับก็คือรอยแยกระหว่างที่เราต่อเติมออกมาก็คือมุมนี้นะครับมุมนี้นะครับเราทำการเก็บด้วยแดบไปก่อนนะครับและอนาคตเมื่อเกิดรอยร้าวนะครับคุณลูกค้าสามารถซื้อพวกซิลิโคนหลอดบีบนะครับหรือยาแนวหลอดบีบมาเก็บงานได้ด้วยตัวเองนะครับนะตรงนี้เก็บงานไม่ยากนะครับถามว่ามันจะแยกออกมาแบบหักออกมาล้มเอาเลยไหมไม่มีทางแน่นอนนะครับด้วยโครงสร้างหกเหลี่ยมหกเมตรนี่ผมบอกให้เลยว่าน้ำหนักแบบนี้รับได้นะนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ทรุดไม่พังทับแน่นอนนะครับโอเคเดินมาห้องเดิมอีกนิดนึงนะครับก่อนจะจากกันก็อยากจะให้ดูสวยๆกันอย่างนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะแล้วก็ถ้าเป็นไอเดียสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยนะกดแชร์ให้สำหรับเพื่อนๆของคุณนะครับที่กำลังซื้อบ้านที่กำลังตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านนะเพื่อที่จะให้เขาได้เป็นตัวอย่างนะครับไปกันก่อนและถ้าใครอยากต่อเติมแอดไลน์มาได้เลย ไอ ดี ไลน์จะอยู่ใต้คลิปหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับไปแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสวัสดีครับ